แชร์ทำไม
มาซื้อเป็ดปิ้งเอาเรียกเป็ดอะไรนะ เป็ดย่าง
เป็ดย่างลูก
เป็ดย่าง
เป็ดย่าง
อันนี้ร้อยแปดสิบชิ้นใหญ่ ร้อยห้า ร้อยสาม อันนี้ปีกกับคอสามชิ้นห้าสิบบาท มีทุกอย่างเลย ยังย่างอยู่เลยนะ ส่วนจี้เหรอ จี้มาซื้อลาบเป็ดรสจัด อันนี้เป็นผักนะ ผักบุฟเฟ่แม่บอกว่าบุฟเฟ่
ผัก จ้า มีต้ม
ดูสิสุดยอด
ต้มแซ่บ
ต้ม มีต้มแซ่บด้วย
มีต้มแซ่บมีต้มน้ำซุปแทน
ครับก็แถมน้ำซุปให้
สุดยอด ใครไม่กินเป็ดก็ขอโทษด้วยนะ แต่จี้ชอบ ชอบมาก โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกัน
ไปไหนก็อยู่นี่แหละ
มาหาน้องสาวค่ะ แล้วเมื่อวานไม่เปิด เมื่อวานเราสามมา
เมื่อวานไหนเมื่อวานเปิดวันก่อนหนุนวันเสาร์หนุน
เมื่อวาน
เมื่อวานเปิด
เหรอ
วันเสาร์หนุนไม่เปิดอืม
โอ้โห ดูนางตำนะคะ อย่าหวานมากนะ
ตำไทย
เอาตำข้าวโพดหอยแครงด้วยก็ได้นะ
ซื้ออะไรเยอะแยะกินกี่คนเนี่ย
แล้วก็กุ้งสด ไม่ก็เอาไปเก็บ กินสองคนนี่แหละ
กี่คนคะที่ร้านกินกี่คน
โอ้ย
ฮะ
เดี๋ยวเอาไปเถอะ โอ้โหย
ตำตำ
ปรุงออกเลย
ตำข้าวโพดใส่ใบกัญชา
ปรุงออกเลย
นี่
<laughs> ออกคลิปเลย
คนสวย
ใครอยากหัวเราะก็มาร้านนี้
มาเลยค่ะ
น้องสาวดิฉันสวยค่ะ
ชากระท่อมเพียบ
พี่อ้วนขึ้นเนาะ
มันก็ไม่น่าเกลียดเอ้ยจะไม่ใส่ตัวนี้เป็นผอมเสื้อดำใช่ไหม
อ่า
เออใส่เสื้อดำใช่ ถ้าใส่ชุดแบบ
<laughs> ดูนะว่าจะพูดอะไร อ่ะเออ
ไข่คลิป ไข่หามเขาเลย
นัดไปไหนไม่เห็นค่อยเห็นนัดเลย
เขาไปขนของย้ายโกดังกัน
ยายก็ดังไปไหนกัน
ย้ายไป นี่ตรงข้ามกับปั๊มดาวเนี่ย
อ๋อ แต่ที่ใหม่
อ๋อ
ใช่ที่ใหม่โกดังใหม่
ตรงนี้ไม่ค่อยดีอ่ะ
ตรงนี้ไม่ดี
เขาจะคืนแล้ว
อ๋อแพงเลยใช่ไหม
ใช่ไม่แพงหรอกแต่เขาว่าเขาจะเขาจะ เจ้าของเขาจะเอาคืน เจ้าของจะเอาคืนเขาจะ ทำเป็นร้านขายปลา
ปอด ไอ้ขาวๆนี่ไม่มีอะไรนะ
ข้าวขาวนี่ของอร่อยค่ะแซ่บค่ะ
เขาเนี่ยนะ
ใช่
ปอดสีน่ากินอ่ะ อุ้ย สุดยอด ให้ดูนางชิม
ชิมกันนะคะ
อาชิ
ชิมถ้าไม่ได้รสชาติชิมใหม่
ม อาชิ
<laughs> ชิมหมด
อ
นางสวยนะ
โต๊ะเลย
ืม
คะนางนางน่ารัก
เป็นไงของเขา ของเขาไม่ถึง
สุดยอด อย่าใส่มาเยอะนะ
นั่นไง เราไปใส่อัน้นี้ไหมแครอทไหม
โอ ย
ก็ตามเดียวนะใช่ไหม
ต้องใส่อยู่แล้วแหละโอ๊ย
ดูสิตำหอยแครงสด
ไม่ถ้าตามเดียวก็ใส่หอยแครงไปเลยก็ได้
แซ่บ
เออ
เออไม่เอา
มันดิบ
ทำไมอ่ะ ทำไม
ไม่ค่อยอยากไม่ค่อยอยากกินสดเท่าไหร่ท้องเสียไม่หายนะมันอากาศร้อนแน่เลย
ใช่กินอะไรนิดๆหน่อยๆท้องเสียนะจริงๆ
เออจริงๆเนาะ
ธาตุ
เมื่อวานหนูก็ท้องเสียหนูกินตำมะม่วงไป
เป็นคนธาตุอ่อนเลย
แต่ว่ากินอันนี้ไงกินกิน
แต่ทำไมกินเบียร์มันท้องไม่เสียวะ
อันนั้นเป็นลวงข้าวค่ะน้ำน้ำน้ำข้าว
ไม่คิดจะจุด
ไม่หยุดเอายาวอย่างนี้แหละเนาะ
หยุดแล้วก็ถ่ายเพนไปเลยว่าจุดตรงไหนอะไรไง่
นี
เออ
ร้านนางนะคะ
เชิญนะคะมานะคะ
ร้านของนางค่ะ นี่นางเลิศค่ะ
ก่อน
ตำยำปากแตก <laughs>
พริกเขาใหญ่มากนะร้านนี้
พริกเขาใหญ่ ยอด
นี่
โอ้โหสีอ่ะ
เปรี้ยวจัด จ้าน ทั้งแม่ค้าทั้งคนซื้อนะคะเอา
ดู
รถไถออกแล้ว
เชิญเลิศ นางเลิศ
วันนี้ไม่ไปหรอ
ฮะ
ตำนานอ่ะ
เขาเขามีอะไรลูกปลาย
ใช่แต่ไม่ชอบหรอก
ที่ไหน
ไม่รู้ว่าเพื่อนจะไปหรือเปล่า
ที่ไหน
ตำนาน
ตำนานลูก
มีอะไร
ลูกปลายไง
เขามีอะไร
ลูกปลายมา
คอนเสิร์ตคอนเสิร์ตนกปลาย
ฮะ
คอนเสิร์ตนกปลายนะ
ลูกปลายที่จะเป็นข่าวนะ
ไม่รู้จัก
โอ้ย
เดี๋ยวก็กลับไปดูก็รู้
เออก็เปิดเขาดูด้วยนะพี่สาวหนูก็ไม่ชอบหรอก
ที่เป็นทอม
เออ
ที่เป็นทอมอะไรนั่นน่ะ
ทำกับผู้ชายที่เขาจิ้นกันเป็นนักร้อง
ที่เฉยๆมัน
อ๋อ
แต่ร้องเพลงก็เหมือนเป็ดเป็ดเป็ดร้องโอ๊ยไม่ออกคลิปเลย
โอ๊ยไม่เป็นไร
อะไร
เรื่องจริงเราพูดจริง
ใช่เลยจริงรู้รู้เยอะ
ใช่ไหม ใช่ไหม
เราพูดเรื่องจริงนี่พริกของนางนะ
รู้เยอะ
ใครสนใจมากินได้ตำยำปากแตก
อุ้ย
ไปแล้ว
ใช่ไหมร้องเพลงแบบอื้อหือ
สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณข้าวเยอะเลยจะไป
ร้านตำยำปากแตกค่ะให้แยกของโพค่ะ
แตกนะคะ ค่
ปากแตก
เชิญได้ค่ะแล้ว
ะ
ปากแตกไม่ใช่รสชาตินะ